รายการไปเอาเอาแถวแตกไป
โอเคครับ วันนี้เราอยู่กับรายการโรแมน Channel แล้ววันนี้ผมจะมาเล่น Slendytubbies คิดหาพ่อมึงเหรอ สัตว์
<laughs>
วันนี้ก็จะมา
แพงจริงเลย
วันนี้เราจะมาเล่นเอ่อ Teletubbies ภาคสองกัน ซึ่ง ลดเสียงเกมด้วยครับ พีท
ซึ่งซึ่ง
ไหนลอง test ที่ตอนที่มึงโดนหลอก <laughs> ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันปรับเสียงเกมได้ไหมวะ
โอ้โหมัน
เฮ้ยเดี๋ยวกูมาถึงเซิร์ฟสองแล้วมันมีสี่ห้องให้เลือกเหรอให้กูเอาห้องไหนอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวกูสร้างเซิร์ฟเองเหี้ย
join room join เหี้ยอะไรเนี่ย
กูสร้างเซิร์ฟเองเหี้ยรอแป๊บนึง
โอเค
ไม่มีสถานีอวกาศด้วยเหี้ย
มึงไม่แนะนำเพื่อนมึงหน่อยเหรอ
เฮ้ย
อยู่กับใครบ้างอะ
เออ ตอนนี้เราอยู่กับคุณพีทครับ แล้วอีกคนหนึ่งชื่ออะไรวะบอลเออคุณบอลอ่า
ก็
เออเดี๋ยวนะ
เล่นสามคนก็หลอนนะ
เอาเอาคัพเค้กเท่ากี่ชิ้นดีวะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
สักห้าชิ้นบอยสัตว์
เข้ามึงเข้ามึงเข้าเซิร์ฟไหนอ่ะ
เออห้าชิ้นเดี๋ยวเข้าเข้าเซิร์ฟ
เซิร์ฟสองเซิร์ฟสอง
อ๋อโอเคโอเค
สอง ชื่อห้องเดี๋ยวกูตั้งชื่อห้องอยู่นะ
อ่ะ โอเคโอเคเดี๋ยวกูชื่อว่าบันซ่านะเว้ย
อ่ากู
บันซ่า
ชิบหายแล้วเผลอกดเล่น
เซิร์ฟสอง
Yellow man อ้าวเหี้ย
ไหนเซิร์ฟ
ไอชิบหาย
สองอันแล้วเอาอันไหนดี
ไหนเซิร์ฟไหน
เข้าเซิร์ฟสองเนี่ยเซิร์ฟสองเร็วๆเข้ามาแล้ว
เซิร์ฟไหนวะ
เซิร์ฟสองอันไหน
เซิร์ฟสองชื่อ ชื่ออะไรวะ
เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบหกเฮีย
สี่สองแปดหรือเจ็ดหก
เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบหกรีบเข้ากูไม่อยาก
ที่บอกกูเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยสี่สองแปดหรือเจ็ดหก
อยู่คนเดียว เจ็ดสิบหกไอสัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวอยู่กับใครวะเนี่ย เฮ้ยรอกูด้วยเซิร์ฟสองสอง
จอยแล้ว
เดี๋ยวกูเข้าเซิร์ฟเจ็ดหก
เฮ้ยรอก่อนไอ้สัตว์กำลังเข้ากูเข้าอะไรไอ้เหี้ยได้
กูหนี
เฮ้ยกู
กล้องด้วย
ได้เฮีย
มาแล้วกูมาแล้ว
กูเจอ
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยพี่ยังไงวะ
ละมารวมตัวมารวมตัวกันกด shift กด
เฮ้ยมันอยู่ไหนอ่ะ
shift กด shift เฮียกูอยู่นี่กูอยู่นี่
อ่าอ่าอ่ามันลงตัวมันลงตัว
รับเพื่อนก่อนรับเพื่อนก่อน รับพีทพีทพีท
เหี้ยเสียงโคตรหลอนเลยเหมือนมีคน
เดี๋ยว
มามา
วิ่งตามกูมา
กูทำไมมัน อ๋อมันชื่อว่าเจ็ดสิบสองด้านหลัง
กูเนี่ย เห็นกล้องไหมเนี่ยเฮียมา
ไอ้เหี้ยเฮ้ยทำไมพวกมึงร้องหนกันนะ
ก็มันล่องหนไง
เฮ้ย
เฮ้ย
มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหน
โอเคเขาเค้กชื่อ
เฮ้ยหาทำไม
มึงร้องหนกันทำไมเนี่ย
แรกมาแล้ว
เนี่ย
ดูชื่อฮอเฮียดูชื่อดูชื่อ
ไปหาคัพเค้กดีสัตว์
มึงดูชื่อมึงดูชื่อ
เฮ้ยให้เห็นตัวบ้างดิ
ไม่ต้องหรอกไอ้เฮีย
เห็นตัวก็อยู่ใกล้ๆกันไอ้สัตว์
เออต้องอยู่ใกล้ๆไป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 
เฮ้ยป้าว่าหนีหนีหนี ไอ้นี่มันบอสตัวเขียวๆตัวใหญ่หรือเปล่าวะ
ไปไหนดี
ไปหาเค้กรวมตัวกู
เอามาตามมาตามกูมาตามกูมา
ไอ้เหี้ย
เอามึงเดินเดินตามกล้องอ่ะ
ไอ้สัตว์พวกมึงแม่งวินบอลกันไอ้เหี้ย
ก็วินวอล์กพ่อมึงก็วินวอล์กว่ะ
เฮ้ยกูเจอบอสแล้วกูเจอบอสแล้วตามมาตามมา
ตามมันไปตามตามไอ้บอลไปตาม
อืม ตามบอล
เดี๋ยวพาไป
ไอ้บอลไป
ซูไป
หาบอสไอ้บอสหรือเปล่าวะน่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นบอสไหม เฮ้ยกูเจอตัวตัวดีในเมืองไทยว่ะ
เฮ้ยใช่บอสว่ะบอสบอสเฮียบอสบอสบอส
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ยมันมาลงเค้กมา
ไอ้เหี้ย
ย
ลงเค้ก
วิ่ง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 
มาลงเค้กตายเลย เฮ้ยดู รอกูนะ เฮ้ยรอกูนะ
มันตามไอ้บอลอยู่มันตามบอลอยู่
เฮ้ยบอสกูมา
ไอ้สัตว์วิ่ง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 
ไอ้ ตา
ไอ้เหี้ยวิ่งดี
ที่กูไว้คนเดียว
เฮ้ยได้ยินเสียงกูไหม
กูอยู่กับมึงพีท วิ่งพีทหลังวิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยพวกมึงได้ยินเสียงกูไหมได้ยินเสียงกูไหม
เดี๋ยวทำเสียงน่ากลัวก่อน
โอ้ยชิบหาย เฮ้ยเฮ้ยไม่ไล่กู
ไอ้เหี้ แม่ง
ไม่ไล่กูพีทระวังพีท
อย่าอย่าใกล้กูเลย
พีทระวังพีทพีทใจเย็นใจเย็นพีทวิ่ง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 พีทวิ่ง
เฮ้ยมันตีเราไม่โดนมันตีเราไม่โดน มันกลางมันกลาง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วิ่งอะไรมึงล่ะ
ไอ้หนีดิเอ้ย
ไอ้ตามกู
วิ่ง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 
มาตามกู
พีทหนี พีทหนีพีทหนี
วิ่งตามบักเลือบแล้วไป
เออชิบหายที่โดนตบที่โดนตบ
เฮ้ยมีคนเข้ามาเว้ยไปหาเขาหน่อย
ครับรอมันจากไหนวะเนี่ย
ที่โดนตบ
เฮ้ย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 วิ่งดิเฮ้ย
ไหนวะ
รีบดิ
วิ่งดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรวะเฮียอะไรวะ
เฮ้ยมันไม่ตามแล้วมันไม่ตามแล้ว เฮ้ยมันตามใครวะ
ใจเย็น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 
เฮ้ยบักพีชมานี่
ตามกู ดิเฮีย
เอ้ย
หนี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 
ไฟไฟน้ำ
ตามบอลอยู่ตามบอลอยู่เฮ้ย
เฮ้ยมันตามมาเฮ้ยมันไม่ตามแล้วมันตามแล้วมันตามอย่างนี้
เฮีย
มันมันบอสยิงของกับฉันที่
ตามมาหาไปตามมาหานี่ไป
ไปไปไปหนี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 พีทตามกูมาดิพีท
อ้าวหาย เฮ้ย
เฮีย
ตาย
คนหลอนเลย
เอ้าบอลตายเหรอ
เฮ้ยเพื่อนกูตายวะ
ชิบหายแล้วมันมาแล้วพีท
โอ้ยควย
พีทมันมาหา
ตามเข้าไป
พีท
ตามเข้าไป
พีทหนีพีทหนี หนีสุดชีวิต
มา
ตาม
พีท
แล้ว
เข้าไป
กลับมาฆ่าบอสใหม่แล้ว
เฮ้ยเฮียตามกูมาทำไม
ไหนบอสอยู่ไหนเราต้องไม่กลัวต่อสิ่งยากลำบากเราต้องเข้าไปสู้มัน
เชี่ยแม่งตามกู
หนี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  โอ้ยติดติด
มึงรอที่อะไรเข้าไป
เฮ้ย
ติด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 
เข้าไปให้มันตบดิเฮ้ย ไปเดี๋ยวกูเป็นหน่วยกล้าตายให้
เออไปดิ
โอ้วิ่งโอ้โหสี่คนละเอ้ยมันตามใครวะเนี่ย
ตามพีทป่ะ
ตามกูดิ
พี่ขอโชคดี
โชคดีครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเปลี่ยนเป้าหมายมันเปลี่ยนเป้าหมายมันเป็นกูแทน
มันเปลี่ยนเป้าหมายมันเปลี่ยนไปหาใครวะมันเปลี่ยนไปหา
หากูเนี่ย
มันมาหากูนี่
ใครชื่อนิกวะไอ้เหี้ยใครชื่อนิก
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
วิ่ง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 โอ้ยโอ้ยมันตามมันตามกูมันตามกูมันตามกู
วันนี้เพื่อนเพื่อนพาเหยื่อมาหา
ตอนนี้เราอยู่กับเพื่อน
มันตามกู
หาย
สามคนนะ
เฮ้ย
มันตามกู
เฮ้ยกูเปลี่ยนเป้าหมายแล้วให้ไปตามคนอื่นแทน
ไอ้สัตว์มันตามกู
เฮ้ยบอสวันนี้
พีชช่วยกูด้วยพีช ไอ้กูพาเหยื่อมาหา
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมา
ไหนวะ
เอ
แล้วทำไม้
ยไปดิ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเต็มหลังกูเลย
เอ้ยมันหยุดมันหยุดมันหยุดมันมันไม่มา
เฮ้ยปีนต้นไม้ด้วยเหรอ
ไอ้ปีนได้ดิเฮ้ย
ไปไหนวะ
เอ้ยปีนได้ก็แหลมดิเฮ้ยไอ้มันตามกูไปเลยเฮ้ย
ปีนยังไงวะ เฮ้ย
บักพีชบักพีช
โลแมน
เอ้ย
อย่าอย่าอย่าล่ามันหา
ไฟคอยยัง
เออ
โลแมน
กู เฮ้ยมันมันเหมือนเกมผีอ่ะมันเหมือนคลิปตลกอ่ะ
มันตามเราตามเรา นี่มันเออนี่มันคิวอะคนหรือคนหรือผี
เฮีย ตามตามโลแมนไปตามโลแมนกัน
มามาตามกูมาตามกูมา เฮ้
ไอ้เฮีย
ย
เฮ้ยมันตามกูมา
ไปไอ้
เฮ้ย
มันตามไปพีทตามไปพีท
สัส
ตามใครไม่รู้รู้ตัวกูไปแล้ว
มันตามพีท
มันกลัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยกู
ไอ้บอล
เฮีย
ปีนต้นไม้แล้ว
วิ่งรับปาด
พาผีไปทางไหนวะ
เฮ้ยกูปีนต้นไม้
ซะ
เฮ้ยมันตามกู
ไม่ได้แล้วแล้วมึงเหรอ
เฮียสัตว์
ตามไปไม่รู้รู้แต่ว่า
เฮ้ยด่านนี้มีบอสอย่างเดียวอ่ะ
ไป
รู้แต่ว่าเอ้ยความเค้กก็มีนี่แบบ
เก็บเขาเค้กแล้วเฮ้ยวิ่งหนีวิ่งหนีไปวิ่งหนี
เฮ้ยความเค้กกูเก็บได้แค่เดียวเองเลย
เฮียวิ่งหนี
เฮ้ยเดินชิวเว้ยเราเดินชิวแม่งเอ้ยตามเราไอ้เหี้ย
ไอ้ชูพ่อ เฮ้ย พี่สาว
มันตามไปบอลตามไปบอลตามบอลอยู่ตามบอลอยู่
เอามันดิ เอามันดิ มันตามกู กูมึงจะทิ้งกูเลยเดี๋ยว
เออดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเฮียวิ่งหาเขาเค้ก
ไม่ต้องหรอกครับมันอยู่หลังกูเนี่ยพีทกูพามาหาพีท
เฮ้ย เฮ้ยเสียวตูดแล้วไอ้เหี้ยเสียวตูดแล้ว
ไอ้เพื่อนกูพามาหา ไอ้มันมาจริงด้วย
ไอ้ที่เก้า
เออว่ะ
ไปแล้ว
มันอยู่ต้นไม้ไปไปไปเฮียไปหาคัพเค้กกัน
ไอ้เหี้ยอยู่ใกล้กูด้วย
เฮ้ยกูอยู่กับพีทดีกว่าพีทอยู่กับพีท
ไอ้บอลมึงจะล่ามันทำไมวะ
กูไม่ได้ล่า
อ๋อ
พีทพีทหลังมึงอะ
กูไม่ได้ล่ากูพาเหยื่อมาหา
กูรู้แล้วไอ้เหี้ยวิ่งก่อนละ
โอ้โหพีทพีทพีทวิ่งพีทวิ่ง
ไม่ ไม
เอ้ยวิ่งพี่กระโดดกระโดด
่
ทำหา ไม่เหลือ
แม่งเฮ้ยไม่ตามกูเหี้ยมันตามกู
อุ้ยมันตามกูโอ้โหภาคสอง
<laughs> บอล
มันตามกูปีนต้นไม้
กูให้
เฮ้ยหาไอหา
ต้นไม้
ให้
คนที่ชื่ออะไรอะแนทเหี้ยอะไรอะ
ต้นไม้ต้นไม้กูไปแล้ว พีทอยู่ไหนพีทอยู่ไหน พีทกูพาไปหาพีท
เฮ้ยไอ้เหี้ยไปไปตามหาเก๊กันไป
เอ้ยเอ้ยกูติดต้นไม้
ไปไปตามหาเค้กกัน
ติดขาพ่อเลย
สลัดบอสเลยไอ้เหี้ย
กระโดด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 
บอสมันเลิกตามยังวะ
มันอยู่ไหนวะมันไม่ตามแล้วมันไม่ตามแล้วมันไม่ตามแล้ว
ไปไปเหี้ย พี่ตามกูมาตามกูมา
ไปหาคัพเค้กตามกูมาตามกูมาทางนี้
ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
นี่กระโดดอยู่
มึงกระจายกันไปก่อนไป
ไหนวะอยู่ไหนวะเห็นละ
เฮ้ยเหี้ยอยู่รวมกันไว้ก็ดีนะสัตว์
เอ้ยมันมันตามเรามาว่ะ
อยู่ไหนวะ
อ้าวเหรอ
มันหายไปไหนไม่รู้
เฮ้ยบอสอยู่ไกลอยู่ไกล
เฮ้ยเกมนี้มีวิ่งหมดปะ
บอสไม่อยู่นู่นเลย
มีการวิ่งหมดปะ
ไอ้บอลอยู่ไหนวะโอ้โหอยู่โคตรไกล
เออไกลไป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 
เรามาหาครอบเค้กวะแล้วเอ้ยกูเจอได้อันหนึ่งแล้วว่ะกู
ไปไหนอ่ะ
เหลือกี่อันวะ
เก็บแล้วเก็บแล้วแกแต่แม่ช่วงที่บอสอยู่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮีย เฮีย เฮียแล้ว ปอ
เฮียอะไร
โลแมน
อะไร
แม่งตามกูแน่เลย
มันไม่ตามมันไม่ตาม
หน้าตาอย่างนี้
ไม่ตามไม่ตามเฮีย
มันไม่ตามมันไม่ตาม
มึงส่องกล้องดูก็ได้
ตามมันไม่ได้ตามเราไอ้สัตว์
ไม่เมื่อกี้แม่ง jump scare กู
เฮ้ยมันมามันมา
จริงดิ
กูบอกแล้วไอ้เหี้ย
มันมา
jump scare กู
ตามกูมาตามกูมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเฮ้ยมันมามันมา
แม่งตามกู
เฮ้ยเหี้ย
ไปดิ
ชิบหายละ
โอ้โหความแตกแล้วอันนี้
ชิบหายแล้วอ้า
วิ่ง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 
อ้า อ้า
มันไม่ตามมามันมันไม่ตามมา
Holy shit พอง
เฮ้ยมันไม่ตามมาเหี้ยอะไรมันอยู่หลังกู
มันตามมันตาม
เฮ้ยมึงเปิดตัวดีกว่ามันจะได้สนุกขึ้นไอ้เหี้ยเราวิ่งบล็อกกันอย่างนี้เล่นไม่หนุกหรอก
เอ้ย เอ้ย
ไปตามหาคัพเค้กมา
มันอยู่ไหนวะเอ้ยพีทมันตามหลังมึงพีท
เออดิเหี้ยวิ่งอยู่
อุ้ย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 เฮ้ย
เอ้ยกูเจอป้ายว่ะกูเจอป้ายข้างทางว่ะ
ตกใจว่ะเมื่อกี้โดน jump scare
เฮ้ย แป๊บนึงแบตหมด
เฮ้ยพีทหลังหลัง
หมด แบตกูเหลือห้าเอ้ยพีทพีท
นะ นะ
โอ้ยเหี้ยตาย
เออบอย
พี่ขึ้นสวรรค์นะครับ
ไม่พีทตาย พีทมึงตายแล้วใครจะเป็นคนต่อไปครับเค้กกับกูเนี่ย
เข้าเข้ามาใหม่พีทเข้ามาใหม่
เฮ้ยตามมาตามมาเพื่อน เพื่อนเพื่อนเฮ้ยกูพาพาไปหาพีทด้วย
หนีมันอยู่เนี่ย
มันอยู่ไหนวะ
ส่องกล้องดูก่อน
อยู่กับกู
แม่งอยู่ไกลไหม
อยู่กับกู
เอ้ยตายเฉย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
พีทพีท
โอ้ยเหี้ยกู
เฮ้ยพีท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 
ห่างไกลพวกมึงเลย
โอ้ยโคตรไกลอ่ะ
มานี่พีทมานี่มานี่มานี่ อยู่กับกูอยู่กับกู
กว่าครับเค้กไม่เจอเนี่ย
ไอสัตว์วิ่งมาแล้ว พีทพีทกูพากูพาของดีมาหาว่ะอยากกินอาหารกันพีทตัวเริ่มเลยสีม่วงเอาไหมเอาไหมพีทเอาไหมเอาไหมพีทพีท
อือหือ
เฮ้ย
พีทพีทพีทเอ้ยกูวิ่งไม่ได้ไปครับตัวใครตัวมันครับเขาเนี่ยวิ่งอ้อมต้นไม้ครับ
โตไปโตมันละสู
ไอบอลอยู่ซะไกลเลย
ไปแล้วกูวิ่ง อยู่ใกล้ๆอะไรอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย
เฮ้ยมันมีคนล่อว่ะ
อยู่กับโลแมนแล้วเราจะปลอดภัย
กูจะรอดเลยแหละมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหน
เย็ดแค่
มันอยู่นี่มันอยู่
อยู่กับโลแมนแล้วเราจะ
เอ้ย
นี่อยู่นี่
ปลอดภัย
เดี๋ยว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 ปากขานี่แม่งกินชิบหาย
ใจเย็นใจเย็น มันมีคนปีนต้นไม้พีทเฮ้ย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 บักว่ะบักว่ะมันบักว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยกูบักได้ว่ะเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยพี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 ดูกูพีดูกูพีดูกูดูกูดูกู
เราปีนต้นไม้ไงดีวะ เฮ้ยเราจะปีนต้นไม้ยังไงอะ
เฮ้ยดูกูดูกูพีดูกู
ไอชิบหาย
พีดูกูพี
อะ
ดูกูดูกูกูอยู่ไหนกูอยู่ไหน
ดูไม่ได้
กูมานั่งกูมาวิ่งไล่จับดีกว่า
อยู่บนต้นไม้
เฮ้ยมันตามปะวะเฮ้ยมันตามพีท
ไอ้เพื่อนกูอยู่ข้างบนว่ะ
ตามมึงอะเต็มเต็มเลยเชี่ย
ไอ้พวกมึงได้อ่านคลิปไปดิ
กูอัดอยู่เนี่ย
เออ
ไปละกู
เฮ้ยมาอยู่กับกูอ่ะ
เฮ้ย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 มันมันตามกูเนี่ย
ไอ้พีพีไปไหนพีท มันอยู่กับกู
ขึ้นต้นไม้ไม่เป็น
พีทไปไหน
กูขึ้นต้นไม้ไม่เป็น
ไม่เป็นไรมาอยู่กับกู
เฮ้ยเฮ้ยเอ
อย่ามึงก็เหี้ยดิ
เอ้ย
อ
ไม่เพื่อนเราตายแล้ว
กูตาย
บังพีทอยู่ไหนวะ
นี่เราอยู่กับคนนี้ดีกว่า ปลอดภัย
เอ้ยให้กู ให้กูพาอาหารไปหาไหม
ไม่ไม่
โอ้โหภาพร้อนกันแล้ว
เซิร์ฟสอง
เอ้ยกระโดดฮะไอ้กูโดดล่วงโดดล่วง พีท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 โดดล่วง
Fuck you
พีทกูพาของดีมาหา
ไอ้เหี้ย
พีทกูพาของขวัญมาหา
ปอมึงรีบเข้ามาดิ
เข้าเข้าอยู่เข้าอยู่เข้าอยู่
วิ่งดิพีท
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้เหี้ยมีคนโทรมา
กูขึ้นต้นไม้ครับ
วางสายไปวางสายไป
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยพีทมันมาแล้วอ่ะพีท ใครมันมาโทรโทรศัพท์ตอนนี้
ทำไมเสียงกรี๊ดมันดังจังวะ
โอ้ยเหี้ย เสียงกรี๊ดแม่งดังนะเฮ้ยตามกูมาปลอดภัย
มึงจะมึงแต๋วแตกคนเยอะมึงเหรอเฮ้ยเพื่อนเราตาย
ไอ้ด่านนี้ไม่มีไอ้ตัวเล็กๆใช่ป่ะ
ทำไมเราไม่เอาด่านอื่นเพราะด่านนี้แม่งหาความเพียรโคตรยากเลย
เออเหี้ย
แม่งมีตั้งกฎแม่งหาแค่สามชิ้น
มันยากไปไหนวะ
ปอตามมาปอ
กูก็ตามอยู่นะ
ที่นี่น่าจะปลอดภัยนะ
เออกูพาเออกูตามมาแล้ว กูขอให้ปลอดภัยอย่างที่มึงคิดนะ
ส่องกล้องดูอ่ะ
มึงพาตัวอะไรมาเปล่า
ไม่ไม่
กูพามาว่ะ
ไม่มันไม่ปลอดภัย
เฮ้ยมันมามันมา
มันไม่ปลอดภัย
วิ่งวิ่งวิ่ง
มันตามกูชิบหาย
กูพูดจริงกูพูดจริงมันมามันมา
เฮ้ยเฮ้ย jump scare กูเหี้ย
แม่งตามกูอยู่เนี่ย
เออกูเดือดซ้ำเลยพี่
เหี้ยมัน jump scare กู
อุ้ยไม่ตามกูไม่ตามกู
เฮ้ยวิ่งกูมาวิ่งกูมาวิ่งวิ่งตามกูมากูไปแล้วพีทมึงรอใครมึงไปดิ ไปวิ่งไว้อย่าตามกู
วิ่ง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 สุดชีวิตวิ่งสุดชีวิต
พีทขอยืมหัวหน่อยพีท
ไอ้เหี้ยตามปอดีกว่า
เฮ้ยมันมีบ้านเราอยู่อ่ะไปบ้านเราเปล่า
เออไปดิ
เฮ้ยเดี๋ยวไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ตามกูมาตามกูมา
เฮ้ยมึงทิ้งกูละพีทพีทพีทเราหันหลังดูพีทไม่มีตัวอะไรหรอก
เฮ้ยเหี้ยไม่มีจริง
เออพีท
คนไม่มีเลยสัตว์
พีทมึงตายยังพีท
เฮ้ยบ้านเรา
เดี๋ยว
ยัง
อยู่ไหนวะ
แกพีท เฮ้ยเราเฮ้ยกูกูเจอบ้านแล้วว่ะ
เฮ้ยกูก็เจออ่ะ
อ๋อมีอะไรมาฝาก
เฮ้ยมันนี่ตามมาตามมา
มึงคุยกับใครวะ
ตามมาตามมากูพอจะรู้บ้านอยู่ไหนตามมาตามมา
ชิบหายพีทมึงฆ่าตัวอะไรมาเนี่ย
เฮ้ยพวก
เอ้ย
เดี๋ยวกูมา
มึงตามมาดิ
ไปตามมันซวยหัวข้าไป
เออ เดี๋ยวกูเบื่อกูเมื่อกี้กูไปเล็งหาบ้านอยู่นะ
ไอ้เหี้ยอะไรวิ่งหมด เฮ้ยเห็ดยักษ์
แล้วมันมีวิ่งหมดเหรอวะกูได้เขาวิ่ง infinity อะ
อะไร
ไอ้เชี่ยภาพร้อน
เจอบ้านไหนวะเจอบ้านไหนวะ
เฮ้ยบอสอยู่หลังเราอ่ะ
จำสแกร์กูเลย
แล้วบ้านอยู่ไหนวะเนี่ย
เหี้ย
เจอบ้านละ
ไม่รู้ กี้กูเห็นอยู่นะ
ตามมาตามมาเจอบ้านละ
ใช่เหรอ
ไอ้กูเจอเพื่อนว่ะ กูเจอเพื่อนเราตายว่ะ
เจอเพื่อนแล้วไงวะ
นี่ไง
เขากูว่านะห้องเราแม่งคนเยอะแสดงว่าเขาอยากมีส่วนร่วมกับห้องเรามาก
เออ
มามาตามมาตามมาเร็ว
อุ้ยมันอยู่กับกูมันอยู่กับกูเดินเดินผ่านไปเลยเจ๊เข้เข้าบ้านเข้าบ้าน
มามาขึ้นบนบ้านได้ปะเฮ้ยมาขึ้นได้ว่ะ
เฮ้ยเฮียเฮียเฮียล่วง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลงมาลงมา
เฮ้ย
อุ้ย
ไว้แม่งอยู่บนหลังคาบ้าน
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
โดนตบตาย
ไปแล้วไอ้บินบินเอ้ยพี่สวัสดีพี่กูพากูพาของดีมาหาจุบเหยียบหัวแป๊บ
แม่งเอ้ยตาย มาเข้าใหม่ก่อน
เฮ้ยพี่พี่อยู่เฉยพี่อยู่เฉย
เข้าไม่เข้าไม่
มาเหยียบหัวดิ เร็ว
แม่งเอ้ย
โอเคเดินไปเลยเดินไปเลย เออไปเลยไปเลยเออ
ไอ้ควายเดินเหยียบหัวกู
ไปเลย
แต่กรีดดังเกิน
ไปเลยกูจะพักเลยโอเคดีดีดีเดิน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 มันอยู่ข้างบนหัวมา ดูดูดู
ไม่กูดูยักษ์เฉยๆไอ้เหี้ย
ด้านตะแกรงไง ไปเดินไปหาเพื่อนเราเลย ไหนมาหาอยู่ไหนโอ้อยู่โคตรไกล
กูคิดว่าภาคแรกแม่งน่ากลัวสุดละ
เออกูว่าละ
มันภาคสองเนี่ยดีละภาคแรกนี่
เดี๋ยว
ภาคแรก
เอ้ยขึ้น
กูเปลี่ยน
ไม่อยากแก่เลย
เขาเว้ย
เดี๋ยวกูเปลี่ยนด่านไปเป็นด่านอวกาศดีกว่า
อ่ะขึ้นเลยเพื่อนขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย อ่ะขึ้นดิขึ้นดิ เออดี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  เออดี ไปเหยียบหัวอยู่แล้วพี่แรง
เชื่อพวกมึงนี่คือต้นไม้ทำไมวะ
เนี่ยไอ้เหี้ยมึงเหยียบหัวกูใช่เปล่าสัตว์พาไปหาบอสแม่งเลย
ไปดิ เออไอ้บอสอยู่หลังเราอ่ะไปดิไปพาไปหาบอสดิ
ไป
ไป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 นู่นเพื่อนเราหนุ่มเจ็ดหกอ่ะไปดิ
เออชิบหายแม่งโดนกู
ไปหาเพื่อนเราดีกว่า
แม่งตามกูอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วเออไปไป
โลมวยเจ็ดหก ไปเหี้ย ตามต้นป่วยไป
ดูดูใครอยู่ข้างบนหัว
ไหนวะ
เหี้ยมันก็โคตรเบียพี
มึงทำได้ไงวะ
เหยียบหัวกันดิ
วี ไอ พีเหี้ยดิ
เฮ้ยมึงมาเหยียบหัวกันสามสามชั้นดิ
ทำได้เหรอวะ
เออเหี้ย
ไปบ้านก่อนไปบ้านก่อนไป
ทำได้ทำได้
ทำได้ทำได้ทำได้
มันเหยียบแม่งไม่หล่นเลยมันมันไม่ใช่ว่า
เฮ้ยมึงอยู่นิ่งๆดิสัตว์กูจะเหยียบหัว
เอานี่ไปเหยียบหัวใครวะเนี่ย
หัวกูเนี่ย
ไปเหยียบหัวมึง
แล้วเหยียบดิ
ไอ้เหี้ยเหยียบยังไงวะ
เหยียบดิเหยียบดิ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
เหยียบละ
เออเออไปเลยเออเออเออโอเคดี
เย็ด
ถ้ากูวิ่งอะ
เออดีดี
สามชั้นไอ้เหี้ยสามชั้น
มันมันดูหนักๆวะ
เฮ้ยพังเหรอ มันจำสแกนกูแล้ววะ มันอยู่ไหนวะ
วันนี้อากาศดีมากเลยเพื่อน
เฮ้ยกูอยากอยู่ข้างบนบ้างว่ะเฮ้ยมันเฮ้ย
วันนี้อากาศดีมากเลย
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันกระจายวะนี่เฮ้ย เพื่อนเอามาเหยียบหัวเลย เฮ้ยเหยียบหัวกูดิเฮ้ย
อ่ะเหยียบเหยียบเหยียบ
เออวันนี้อากาศดี
ไอ้เชนูนแม่ง
ไอ้บนนี้อากาศดีว่ะ
ไอ้นูนแม่งวิ่งหนีผีว่ะ
ไอ้เหยียบหัวกูเร็วเหยียบหัวกูเลย อ่ะเออโอเคดี
มีคนวิ่งหนีผีอยู่
เฮ้ย
เอาเหยียบมาเออโอเค
โดนลงโดนลงโดนลงเนี่ย
โอ้ อ่าไอ้โดดลงฮะโดดลงแล้วเออ
เฮ้ยไหนไหนไหน
เออเดี๋ยวกูชั้นสองเองเดี๋ยวกูชั้นสองเอง
เฮ้ยมันมากับเราอ่ะมันมากับเราอ่ะ
มามันมามันมามันมา เฮ้ยเฮ้ยไม่ดีไม่ดีกูไปละ
มันมาก็วิ่งดิครับ วิ่งดิครับ วิ่งดิครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งดีครับรออะไร
รอให้กูตายเหรอครับรอให้กูตายเหรอครับ
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าววิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้อ้าว
ไม
เหี้ยกูโดนผีเฝ้า
่
บ๊ายบายเพื่อน
เฮ้ยกูโดนผีเฝ้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันบ้าเหรอ เฮ้ยมึงบักเหรอ
เออ กูบักไอ้สัตว์บัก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 มาดูมาดู
เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อน กูเห็นแล้วเว้ยเอากูลง
เฮ้ยเฮ้ยโดนจับสแก
เออตาย
เฮ้ยกูบักเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยกูหลุดแล้วบักแล้วเว้ย
มาเลิกเล่นดีกว่าไอ้เหี้ย โอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องโรแมน Channel ด้วยนะครับ ก็ ฝากติดตามผลงานต่างๆให้ด้วยนะครับ
โอ้โหพูดน่าเบื่อเลย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
จริงเหรอจริงเหรอ